รูปเดียวอึ้งทั้งไอจีแทบไม่เชื่ออายุ สี่สิบเอ็ด เจนี่ อัลภาชน์ ช็อตนี้หน้าเด็กมาก ผิวใสปิ๊ง เจนี่ อัลภาชน์ โพสต์รูปเดียวทำอึ้งทั้งไอจี คนอะไรหน้าเด็กขนาดนี้ แทบไม่เชื่อเลยว่าอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ผิวยังใส สวยปิ๊งตั้งแต่หัวจรดเท้า บอกว่าอายุ ยี่สิบ ก็เชื่อนะเนี่ย งานนี้สาวๆส่วนใหญ่ เลยยกให้เจนี่เป็นไอดอลเรื่องการดูแลตัวเองให้สวยเป๊ะอยู่เสมอ เพราะว่าขนาดมีลูกสาวอย่างน้องโนราหุ่นก็ยังเป๊ะ และหน้าก็ดูเด็กอ่อนกว่าวัยสุดๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่คอมเมนต์ชื่นชมความมีวินัยในการออกกำลังกายของเจนนี่ จนได้หุ่นเป๊ะปังฟิตเฟิร์มมากๆ บ้างก็ชมว่าสีผมสวย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ